เปิดเรตติ้ง อุ้มรักปาฎิหารย์ วี เอส ให้รักพิพากษา เรื่องไหนปัง เรตติ้งละครหลังข่าวสุดสัปดาห์สองช่องใหญ่ระหว่าง อุ้มรักปาฎิหารย์ ช่องเจ็ด การพบกันของโดนัท ภัทรพล และ เหม่เหม ธัญญาวีร์ วี เอส ให้รักพิพากษา ช่องสาม นำแสดงโดย เบลล่า ราณี และกองทัพ พีค ซึ่งผลเรตติ้งใครแพ้ใครชนะไปดูกัน อุ้มรักปาฎิหารย์คว้าไปที่ สามจุดหก สามจุดสาม สามจุดสาม ส่วนให้รักพิพากษารีรันเรตติ้ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม